พันธุศาสตร์ การทดลองการแบ่งเซลล์ไมโทซิสดอกข้าวโพด อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ
ไมโทซิสนะคะ นำดอกข้าวโพดที่มีความอ่อนแก่แตกต่างกัน 3 ช่อ มาวางบนจานเพาะเลี้ยงค่ะ จากนั้นให้ใช้สันของเข็มปลายแบน ตัดเอาเฉพาะส่วนปลายรากสีขาวขุ่น สุ่มเลือกดอกย่อยบริเวณโคนของช่อดอก ตรงกลางและส่วนปลายของช่อดอกทำทั้งหมด 3 ช่อจะได้ทั้งหมด 9 ดอกย่อยนะคะ นำดอกย่อยทั้งหมดมาวางบนแผ่นสไลด์ที่สะอาด ใช้เข็มเขี่ยปลายแหลมและปลายคีบ แยกเอาเฉพาะส่วนของอับเรณูที่มีสีขาวออกจากดอกย่อยทั้งหมด นำอับเรณูวางบนแผ่นสไลด์ และส่วนเปลือกของดอกย่อยให้เก็บทิ้ง ใช้
เข็มเขี่ยปลายแบน
ตรงสันมาตัดครึ่งของอับเรณูของแต่ละอัน เนื่องจากอับเรณูมีทรงกระบอกนะคะ จึงต้องแบ่งครึ่งทุกอัน หยดสี
ย้อมลง2หยด
ใช้เข็มปลายแบนกดขึ้นลง100 ครั้ง ให้สังเกตเศษเซลล์หากมีให้นำออก จับเวลา 5 นาทีเพื่อย้อมสีรากค่ะ จากนั้นนำแผ่นปิดสไลด์แนบปิดสไลด์แก้ว
ซับสีส่วน
เกินที่ใช้วิธี squash technique ค่ะ แล้วจากนั้นนำสไลด์ไปส่องกล้องจุลทรรศน์ค่ะ
วิธีการพับแบบสควอชเทคนิคนะคะ สรุปไมโทซิสของดอก
ข้าวโพดนะคะ โปรเพส 1 เป็นระยะที่มีความซับซ้อนมาก แบ่งเป็นระยะย่อยมีโครมาตินที่ขดสั้นและหนาขึ้นตามระยะค่ะ เมทาเพส 1 มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสที่สลายมีโครโมโซมที่เป็นไบวาเลนต์มาเรียงเป็นแนวบริเวณกึ่งกลางเซลล์อนาเพส 1 ไบวาเลนต์จะแยกตัวออกจากกันไปสู่ขั้วของเซลล์แต่ละขั้วเซลโทเมียร์ยังไม่ขาดออกจากกันค่ะ เทโลพลาส 1 โครโมโซมของแต่ละขั้วจะเริ่มคลายตัวออก เยื่อหุ้มนิวเคลียสจะรวมตัวกันปรากฏเป็นนิวเคลียสใหม่ค่ะ ไมโอซิส 2 คล้ายคลึงกับการแบ่งเซลล์ไมโทซิสนะคะ เมื่อสิ้นสุดระยะนี้จะได้เซลล์แฮพลอยด์ 4 เซลล์แบ่งได้ 4 ระยะค่ะ
โปรเพส 2
โครมาตินเริ่มขดสั้น เมทาเพส 2 โครโมโซมจะเริ่มเรียงตัวกันบริเวณกลางเซลล์ มีทิศทางตั้งฉากกับเมทาเฟส 1 ค่ะ อนาเพส 2 เซนโทรเมียร์ของแต่ละโครโมโซมจะแยกจากกันทำให้โครมาตินแยกจากกันไปสู่ขั้วของเซลล์ เทโลเพส 2 โครโมโซมที่ขั้วเริ่มคลายตัวออกจากกัน เยื่อหุ้มเซลล์ปรากฏขึ้นและเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมอีกครั้ง จะได้แฮพลอยด์ 4 เซลล์ที่พัฒนาเป็นเซลล์สืบพันธุ์ต่อไปค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ